ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับ Raisin LK แล้วนะคะ วันนี้นะคะลูกเกดจะมารีวิวโชยุราเมงนะคะ ที่ขายในเซเว่นที่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ นี้ ช่วงนี้นะคะ เกดก็จะมีของกินบ่อยๆ เพราะว่าเราอยู่บ้านเราไม่มีอะไรทำเราก็ต้องผันตัวเป็นเชฟกันนิดนึง ไปค่ะไปเริ่มดูรีวิวกันดีกว่า โอ้ย มีหมู มีไข่ มีเส้น มีผัก อันนี้เรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันอะ ไปค่ะ แล้วมาเริ่มเวฟกันดีกว่า อือ เราจะกินแค่ของอร่อยๆเพียวๆอย่างเดียวไม่ได้ และจะต้องกินคู่กับของ เทไปเลยค่ะ ให้เต็มแก้ว เราจะอ้วนไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงฟองไหมคะ เสร็จแล้วเรามาดูกัน ชะดา ว้าว น่ากินไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะ เรามาเริ่มกินกันดีกว่า อืม อร่อย อร่อยอร่อยเลย เพื่อนๆไปซื้อกันนะ แต่เราว่าไม่น่ามีทุกเซเว่นหรอก น่าจะมีแค่แบบว่าเซเว่นใหญ่ ไปเถอะไปซื้อกัน จริงอร่อยจริง คือจะเป็นรสชาติเหมือนกลิ่นแบบว่าโชยุนะคะ แล้วเส้นก็ดีนะคะ ไม่ไม่เหนียว นะ แล้วกลิ่นก็ หอม ถ้าเพื่อนๆชอบกินเผ็ด คืออันเนี้ยมันจะออกแบบเค็มๆนิดๆจืดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มรสชาติ เพิ่มเผ็ดเข้าไปนะคะ ใส่พริกค่ะ เพื่อความอร่อย จึ๊บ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  พอละ อุ๊ย ได้เลยอ่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ เป๊ปซี่ค่ะ อร่อยอ่ะ ไม่ได้ว่าวังนะ อร่อยจริง ถ้าคนไหนชอบก็คือชอบ ถ้าคนไหนไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ไม่เป็นไรแต่เราชอบ โอเคปะเดี๋ยวลูกเกดขอตัวไปกินโชยุราเมงแล้วก็น้ำเป๊ปซี่ ระหว่างกินไปก็ดูซีรีส์เกาหลีไป เฮ้ยบรรยากาศมันได้ ใช่ไหมเพื่อน ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ